นึกว่าเล่นชูซุยอยู่ปาไปบูซี่เรียบร้อยตายนะครับถึงไม่เล่นกันนะครับไม่ถึงไม่เล่นกันเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยโอเค โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมนะก็สวัสดีบริบอฟูก็สวัสดี FC ที่น่ารักแล้วก็ใจเลยทุกคนกันอีกด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมชิโร่เองนะครับและเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อให้ผมด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับผมนะกดไลค์มาเยอะนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆขอบคุณมากๆนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะเรียกว่าซีรีส์ดาบที่ถูกลืมอีกแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้จะมาเล่นดาบซังไดนะครับนะดาบคู่หูคู่รักที่โดนลืมไปกับวาโดแล้วนะครับนะก็ไอหลายๆวันหลายๆอาทิตย์ที่ผมลงคลิปเล่นวาโดไปนะครับนะที่คนขอมาว่าเป็นดาบถูกลืมแบบมืดมิดไปแล้วนะครับให้พี่ชิโร่กลับมาเล่นอีกก็เนี่ยครับจัดให้นะครับนะตอนนี้ซังไดก็มาแล้วนะครับนะวาโดไปแล้วต้องซังไดเดี๋ยวนะครับแล้วมันจะไปเหลืออะไรนะครับนะสองดาบอันนี้นะครับนะเป็นดาบที่ถูกลืมจริงๆนะครับนะมันมืดมิดไปแล้วนะครับผมนะมืดมิดจริงๆแหละนะครับตามที่น้องคนเขาบอกเลยนะครับนะถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ได้ดูดาบวาโดนะสามารถย้อนไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคลิปแนะนำไว้ให้นะ ก็อย่างแรกเลยนะครับนะดาบซังไดนะครับผมนะตกยุคไม่ใช่อะไรนะครับนะตกยุคมานานแล้วด้วยนะครับตั้งแต่ยุคที่คนเขาฮิตชูซุยโยรุกันละนะครับนะก็เลยไม่มีใครเล่นนะครับตั้งแต่ตกยุคแต่3ดาบแล้วนะครับจริงๆไอ้เจ้าดาบซังไดกับวาโดนะครับนะแต่ถามว่าแรงไหมส่วนตัวผมว่าแรงนะครับนะดาบแรงมากเลยเพราะวาโดคือจะแรงกว่านะครับแรงกว่าซังไดเยอะนะครับนะเพราะว่าวาโดมัน skill นานนะครับ ส่วนของ skill นะผมว่าซังไดมันคือมันเป็น skill ที่แบบว่ามันล็อกไม่นานนะครับคือแบบมันล็อกแล้วมันไม่อยู่กับที่นะครับเนี่ยทำให้กับ combo ยากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ซังไดเป็นดาบที่ combo ค่อนข้างยากนะครับนะถ้า combo มันก็มีไม่เยอะนะครับนะเป็น combo แบบเน้นตอดเอาง่ายๆคือซังไดผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงอ่ะเอาไว้เน้นตอดนะครับนะจะเน้นแบบ combo ต่อยาวไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผม skill ดูนะ ปึ๊บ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 เนี่ยเห็นไหมมอนมันจะกระเด็นละนะครับแล้วคนไม่ต้องพูดถึงเลยคนแม่งโซออกหรือ warp ออกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย combo จะไม่เยอะเลยครับดาบนี้ไว้ตอดเอาเนาะใครเชิงดีเชิงหนาก็นั่นแหละนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะแต่ส่วนตัวแล้วคือถ้าจะเล่นล่าค่าหัวดีอย่าหาเล่นดีกว่านะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาบที่มันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าอย่างไปเจอชูซุยซูชิตะเจอโพอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับผมบอกเลยซันไดสู้ไม่ได้นะครับนะก็ต้องอยู่ที่คนอีกอะนะครับว่าจะเอาไปเล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะเอาเจ้าซังไดไปเล่นนะครับนะเอาดาบที่ทุกคนลืมที่โลกลืมแบบอย่างมืดมิดนะครับไปเล่นนะซึ่งสายฟาร์มเนี่ยก็อาจจะเอาไปฟาร์มอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ฟาร์มบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครเอาซังไดไปฟาร์มหรอกนะครับนอกจากแบบจะฟาร์ม mastery เพื่อแบบไปรวม3ดาบเนาะประมาณนี้นะครับส่วนตัวใช้ดาบอื่นฟาร์มดีกว่านะครับสบายใจกว่าเยอะใช้ดาบอื่นที่แบบโยรุใช้3ดาบใช้เคียวฟาร์มเนี่ยยังไวกว่านะครับนะก็สะสมได้นะไปเก็บสะสมได้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยเอาว่ะเซิร์ฟนี้เจอ 11 ล้านว่ะทุกคน เฮ้ยเอาน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจสู้กับเขาว่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ น่าสนใจว่ะเซิร์ฟนี้เอ้ยแล้วเขาสู้กันด้วยว่ะ โอเคโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอเขาหนึ่งหนึ่งกันได้ป่าวะเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่อะหรือเปล่าวะหรือเขาสู้วะ ไอ แต่ผมไม่เห็น11 ล้านอะเพราะนั้นเขาสู้กันแต่ไม่ใช่11 ล้านหมดทุกคนนะครับ ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่นะครับเขา น่าจะเป็นคนที่เขาเอาซึนามิมาเดี๋ยวขอเข้าก่อนลบก่อน <laughs> เดี๋ยวติด combat ฟรีนะครับ11 ล้านไปไหนอ่ะเดี๋ยวผมดูว่า11 ล้านอยู่ไหนวะ อ๋อ11 ล้านอยู่ในนี้โอ้11 ล้านคนนี้ โอเคเจอตัวแล้วนะครับโอ้โหเล่นผลประตูด้วยผลประตู โยรุเยคิคาวด้วยโอ้โหจะสู้ได้ไหมเนี่ยนะครับ แล้วผมเล่นหมัดซุปนะครับยังไงถ้าเกิดไม่ไหวยังไงผมจะเปลี่ยนหมัดนะครับจะไม่เอาไอ้นี่ละมาสู้บ่อยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้า หมัดซุปนะครับ <laughs> แล้วคือแบบคือถามว่าหมัดซุปมาสู้เอทีคาวไหมสู้ได้ครับแต่ว่าต้องเล่นแบบกับชูซุยหรือไม่ก็ซูชิตะอันนี้สู้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเอาหมัดซุปไปแบบเล่นกับดาบที่มันไม่ได้แบบดาบที่มันโหดจริงอ่ะก็นั่นแหละนะครับ <laughs> ยากผมบอกเลยยากนะครับ พี่เดี๋ยวไปหานี่ว่าหาไล่ฆ่าคนดีกว่านะครับ โอเคโอเค เอ้ยมานี่เลยมานี่ combo ที่ combo เอ้ยสู้ว่ะเอ้ยสู้หูอะไรเนี่ยโอ้ยน้องก้อนเมฆเข้ามายุ่งอีกเวรกรรม โอ้ยเนาะ ไหนสู้อ่ะอ๋อสู้เอ้ยสู้ต่อสู้ต่อโอเคโอเค มา เลยมาเลย มานี่อุ้ยหู อ๋อเล่นผลน้ำแข็งสายผล โอเคโอเคผลน้ำแข็งสายผลเว้ยมาดิมา เฮ้ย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 อย่าหนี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 เปิดแล้วหนีเหรอเปิดแล้วหนีเหรอฮะเปิดแล้วหนีเหรอไม่น่ารักนะเว้ยเปิดแล้วหนีเหรอเปิดแล้วหนีเหรอยังไง ยังโอ้โห โอ้โหโอ้โห เกซัวผลน้ำแข็งต้องโดดหยองหยองโดดหยองหยองนะครับรู้เชิงรู้เชิง น้ำแข็งไม่เอาเวกนี้รู้เชิงนะครับ อุ้ยโหหลบว่ะหลบว่ะหลบว่ะโอเคมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เปิดไปเคนเปิดไปเคนเหรอเราเนี่ยฮะเปิดไปเคน เปิดไปเคนนะทะลุทะลวงเนี่ยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับไม่มี damage หรอกโพอ่ะ รู้แล้วโพไม่มี damage เราก็ไม่กลัวหรอก combo ไปทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำอะไรทำอะไรแน่เปิดไปเคนเป็นครับเปิดไปเคนเป็นครับไม่เป็นไรมาเปิดไปเคน อุ้ยอ๋อผักเหรอ จะผลักหรือยังไงจะผลักหรือยังไง ผลักหรือยังไงโอ้โห นึกว่าเล่นชูซุยอยู่ปาไปบูซี่เรียบร้อยตายนะครับสักทีเถอะ เอ้ยเอาว่ะ โอเค ไอ้แน่ อันแน่ อันแน่มานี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 ่ไปไหนมานี่รู้เว้ยรู้เชิงรู้เชิงยังไงยังไงไปไหนไปไหนครับไปไหนครับ จะไปไหน จะไปไหนพักพวกจะไปไหนปาดไปบูซี่ไม่เข้าครับเคนค้างเมื่อกี้เห็น โอ้ยยังไงไง ปาบอลครับจังหวะนี้อ้าวเฮ้ยอย่าเข้าไปยุ่ง เฮ้ยมันมีคนเข้ามายุ่งมีคนเข้ามายุ่งเดี๋ยวให้น้องก้อนเมฆจัดการไปน้องก้อนเมฆใช้เป็นประโยชน์หน่อยน้องก้อนเมฆที่อย่างนี้ต้องช่วยเราละนะครับ แม่งเจอยุ่งนี้เอาให้เป็นประโยชน์หน่อยก้อนเมฆนะครับไม่ใช่มาแบบมาฆ่าตอนที่1-1อยู่ เฮ้ยปาบอุ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะ แม่งเอ้ย skill ตังใด ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนมันถึงไม่เล่นกันนะครับไม่ถึงไม่เล่นกันเรียบร้อยโอเค นายสู้เหรอโอเคไอ้หนุ่มนี่ติดใจครับติดใจติดใจ ติดใจเว้ยติดใจเว้ยติดใจโอเคผลักไปก่อนครับ ผลักไปก่อนโอเคหลบออกมา ผลักไปก่อนหลบออกมาครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ผมว่า skill Z คงไม่ต้องใช้อ่ะนะครับ skill Z มาอย่างนี้ละไม่ต้องใช้ละนะครับ ใช้ไปแทบอะไรทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับ skill X คือช้านะครับ skill X ช้ามาก ช้าจริงๆมันไม่ทันชูซุยนะครับนะทั้งสองดาบเลยทั้งวาโดทั้งซังไดคือแบบไอ้ skill X ปาดอะนะครับนะมันช้าไม่เท่าชูซุยครับชูซุยนี่คือเร็วสุดละ แล้วเผลอเร็วกว่าโยรู้ด้วย skill ปาดนะครับ นี่ไงชิบหายละไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยตัดเคนเลยว่ะ มานี่มานี่ต่อยแถมต่อยไม่โดน เฮ้ยเปิดไปเคนว่ะมาว่ะ เปิดไปเคนเหรอเรา แนบโอ้โห เพราะว่าไม่ต้องปาดดักแล้วจริงๆนะครับ skill ปาดมันช้านะครับปาดดักแทบทำอะไรไม่ได้เลย ประมาทไม่ได้นะเนี่ย อุ้ยชิบหายโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค พอดีแบบแจ๊ะบ่อยก็เลยต้องแบบพยายามหน่อยหยอกหยอกหยอกมานี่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  เดี๋ยว skill C แล้วเราโอ้ไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรมานี่ดูดมานี่เลย ดูดมานี่ ไม่มี skill คอน ไหน combo ดิเฮ้ยเอาว่ะเอาหูไม่โดน โอ้แม่งเอ้ยถ้าเกิดโดน perfect แล้วเนี่ย ถ้าโดนนี่ perfect เลยถ้าโดนนี่ perfect เลยเรียบร้อยเห็นไหมผมเปลี่ยนหมัดแล้วนะครับแล้วก็เอา buff 20 ล้านมาเล่นด้วยเพราะว่าน้องก้อนเมฆเขาเล่นดาบบิ๊กมัมนะครับดาบบิ๊กมัมกับ Electric Cloud เพราะฉะนั้นผมก็เล่นกลับนะครับให้มันเล่นกลับนี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวซวยเอานะครับ โอเคมา ขอเล่นปืนพิษด้วยโอเคอันนี้ผมไม่ค่อยนี่มากนะครับเพราะว่า ปืนพิษคือมันไม่เนี่ยปาดไปก่อนแน่ แน่เปิดบิเคนเป็นครับดาบบิ๊กมัมเนี่ยมา เอ้าน้องเล่นหมัดซุปเหรอเมื่อกี้ยังเห็นน้องเขาเล่น Electric Cloud อยู่เลยนะครับ เอ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นเล่น Electric Cloud อยู่เลยอ่ะอ๋อแสดงว่าไปเปลี่ยนนะดินะครับ ปะไปเปลี่ยนใช่ป่ะโอ้โห ดีนะเปิดทันแต่ติด burn เฉยเลย ติด burn เฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โห ปาดไปเอ้ยโดนว่ะบูซี่โดน เปิดไปเคนหลบโอเคนะครับ ดาบนี้มันมีวิธีแก้อยู่แก้ได้นะครับบัตรดาบบิ๊กมัม แก้ได้แก้ได้ เฮ้ยปึ๊บ เรียบร้อยโอเค โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้สำหรับเจ้าดาบซังไดนะครับนะดาบที่โลกมืดมิดนะครับนะดาบที่ถูกลืมไปแบบมืดมิดแล้วถูกโลกลืมไปนะครับนะก็เอากลับมาให้ทุกคนดูแล้วนะครับสรุปเลยนะครับนะทั้งวาโดทั้งซังไดนะครับผมนะมันเป็นดาบที่ผมบอกเลยว่า คือว่าไงครับกล้องเหมือนกล้องเอียงนะครับแบบนึงนะคือมันเป็นดาบที่จะบอกไงดีอะนะครับ มันช้านะครับนะ skill X ปาดเนี่ยเห็นได้ชัดเลยคือช้ากว่าชูซุยมากนะครับนะชูซุยเลยคนเลยแบบว่าคิดว่ามันเป็น the best กันนะครับก็ไม่ผิดนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าถามว่าเล่น PVP ได้ไหมผมว่าแนะนำอย่าดีกว่านะครับนะใช้ดาบที่มันโหดๆเล่น PVP ดีกว่าเชื่อผมนะครับนะอย่าหาทำนะครับผมนะอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับฝากไปประมาณนี้นะก็ชอบไหมฝากกดไลค์นะครับและกดติดตามเพื่อใจผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม